สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone welcome to Tukta เมียฝรั่งชนบท USA นะคะก็มาพบพ้อกันคือเก่ากับ Tukta เนาะค่ะ ปีใหม่แล้วใกล้ปีใหม่แล้ว Tukta ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญลำลำรวยๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันเด้อค่ะ เพื่อนๆคงสิสงสัยว่ามื้อนี้ Tukta สิพามาเบิ่งหยังสิอัปเดตอีหยังให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะ Tukta ก็ได้มาถึงบ้านแม่ย่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วเด้อค่ะแล้วมื้อนี้นะคะ Tukta สิมาอัปเดต บ้านของแม่ย่าหรือว่าบ้านพี่สาวแฟน Tukta ให้เบิ่งนั่นเองนะคะบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านพี่สาวแฟน Tukta แต่ว่าเล่าให้แม่เล่าอยู่เนาะค่ะ Tukta ก็เลยสิพาท่านผู้ชมแบบว่า มาชมบริเวณบ้านแม่ย่าเนาะค่ะว่าเป็นแบบใดหยังจังใดเนาะค่ะ <laughs> แต่ว่าบ้าน Tukta นั้นเปิดให้ชมบ่ได้เด้อค่ะหกหลายเราก็แบบบ่ได้แบบหลังใหญ่ขนาดนี้เนาะถามแม่ย่าแล้วเด้อค่ะเราอนุญาตเนาะค่ะ Tukta ก็เลยสิพาเพื่อนๆมาเลาะชมบ้านแม่ย่าโอเคค่ะเดี๋ยวจังได Tukta สิพาเพื่อนๆเข้าไปชม <laughs> บรรยากาศภายในบ้านแล้วก็รอบบ้านนำเด้อค่ะว่าเป็นจังใดอิหยังจังใดเนาะค่ะโอเคค่ะ ตาม Tukta ไปได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือน้องหมาเนาะค่ะ <laughs> น้องหมาลักเปิดประตูออกมาน่ารักน่ารักเพิ่นมีหมาอยู่สองโตวเนาะค่ะ
และนี่ก็คือบริเวณทางหน้าบ้านที่จอดรถทางเข้าบ้านนั่นเองค่ะ
อันนี้ก็รถพี่สาวแฟน Tukta คันหนึ่งเนาะค่ะ
พี่สาวแฟน Tukta ซื้อไว้เพื่อญาติๆมาสิได้เอาไปขับค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นที่ลานจอดรถนะคะ เป็นในกราสที่จอดรถแม่ย่าเปาะจอดรถเนาะ ก็มีเครื่องซักผ้าของแม่ย่าอยู่ในกราสนะคะ
และนี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้าของวันที่2ที่ Tukta มาอยู่บ้านแม่ย่านะคะ Tukta ก็มาปลุกเด็กๆเพื่อที่เด็กๆจะได้ไปรับประทานอาหารเช้านั่นเองค่ะ ส่วนคุณย่าตอนนี้ก็กำลังทำอาหารเช้าไว้ให้เด็กๆ แล้วก็ไว้ให้ทุกคนรับประทานอยู่นะคะ ลูกๆไม่อยากจะตื่นเลยค่ะ ชอบมากๆได้มาเยี่ยมแม่ย่านะคะ แล้วก็วันนี้ Tukta ก็จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศภายในบ้านหรือว่ารอบบ้านแม่ย่านะคะ หรือว่าเปิดบ้านแม่ย่านั่นเองค่ะ
Mom, open it.
<laughs> Mommy recording grandma's making breakfast for you guys, for everybody.
Open.
I got some eggs here.
คุณแม่ย่าก็กำลังทำอาหารเช้าให้ทุกคนทานอยู่นะคะ
ช่วยแม่ย่าซื้ออาหารหมานะคะ คุณแม่ย่าก็เริ่มแบบว่าอายุเยอะแล้วนะคะ เดินจะไม่ค่อยไหวแล้วนะคะ
จบจากห้างนี้นะคะ Tukta กับแม่ย่าก็จะไปอีกห้างหนึ่งหรือว่าไปอีกโกรชี่หนึ่งเพื่อที่จะไปซื้ออาหารค่ะ
ก็คืออันนี้ก็คือมาถึงบ้านแล้วนะคะ เตรียมขนของออกจากรถนะคะโอ้ เดี๋ยวขนของจากรถก่อนนะคะ
เดี๋ยว Tukta จะพาเพื่อนๆเข้าไปสำรวจภายในบ้านของแม่ย่านะคะ ตรงนี้ก็คือจุดประตูหน้าบ้านนะคะ เปิดประตูเข้าไปเลยค่ะ
จะเข้าไปในบ้านนะคะ เปิดบ้านพี่สาวแฟนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะไปเปิดบ้านพี่สาวแฟนอีกหลังหนึ่งให้ดูนะคะ
ตรงนี้ก็คือเป็นห้องนั่งเล่นห้องพักผ่อนดูทีวี หรือว่าห้องญาติๆนั่งรวมกันนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีแบบว่าเตาผิงนะคะ เป็นเตาผิง electric นะคะ ไม่ได้ใช้ฟืนนะคะ แล้วก็ข้างบนนั้นก็จะเป็นทีวีนะคะ
Yay! Can you erase on this
Yes.
table? Can you erase on this table? Can you erase on this table?
ตรงนี้ก็คือห้องครัวโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ เนี่ยค่ะ ห้องครัวก็จะเดินออกไปทะลุกับ garage ทะลุกับลานจอดรถ แล้วก็เป็นเครื่องซักผ้าที่อยู่ใน garage ด้วยนะคะ น้องหมาสองตัวน่ารักน่ารักค่ะเพื่อนๆค่ะ
คุณย่าก็ จะทำเครื่องซักผ้าเนาะ <laughs> เดี๋ยวจักหน่อยแม่ย่าสิสูนให้ลูกสะใภ้เฮ็ดแต่วิดีโอ นี่ก็อาหารนะคะเนาะ ที่ไป ห้างนำกันนะคะ ไปซื้อของ เพราะว่าแม่ย่าแล้วอยากเฮ็ด egg roll นะคะ โอ้ยไปหาซื้อตั้ง3ห้างเพื่อนๆค่ะ ก็คือซิงค์ที่ล้างจานนะคะ <laughs> เปิดบ้านแม่ย่าเลยค่ะ บ้าน Tukta เบิ่งบ่ได้ค่ะบ่มีหม่องสิเปิดให้ท่านผู้ชมเบิ่งก็เลย เปิดบ้านแม่ย่านี่แหละค่ะให้ดูเนาะ นี่ก็คือ stove อันนี้ก็คือแพนนะคะ ที่ทำกับข้าวอาหารเช้าอะไรได้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดู ห้องนอนอ๋อที่เก็บจานอะไรนะคะ ชั้นเก็บจานเก็บอะไรเนาะ เป็นไงคะ บ้าน <laughs> คนละเรื่องกับบ้าน Tukta เลยค่ะ
อันนี้ก็คือเปิด ของในนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะไว้ของกินข้างใน เขาเรียกว่า closet นะคะ
อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าอีกส่วนหนึ่งนะคะ นี่คือเป็นประตูปิดไว้นะคะ ถ้าเกิดว่า เราไม่ใช้ อย่างเงี้ยก็จะปิดไว้นะคะ นะคะ ประตูปิดไว้ แต่ว่าอันนี้เปิดนะคะ เปิดไว้
Hard to know.
นี่ก็คือห้องนั่งเล่นอีกห้องหนึ่งนะคะ ไม่รู้ชาติไหน Tukta จะได้บ้านสวยแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็น closet นะคะ อ๋อ อันนี้เป็นสิ่งของข้างในเนาะ closet ใหญ่ด้วย ใส่ของได้เยอะ อันนี้ก็คือประตูปิดไว้ที่จะไปห้องที่ให้คนเช่านะคะ เพราะว่าบ้านหลังใหญ่คุณย่าก็เลย คุณแม่ย่าก็เลยให้คนเช่านะคะ จะได้ประหยัดรายจ่ายด้วย เห็นนกบินไหมคะ โห นกบินฝูงใหญ่เลยค่ะ อันนี้ก็แฟน Tukta ก็ก่อไฟ อีกคนนึงก็คือคนที่เช่าบ้านพี่สาวแฟน Tukta อยู่นะคะ เขาก็ช่วยแม่แฟน Tukta ทำนู่นทำนี่นะคะ
ส่วนทางนี้ก็คือบริเวณหลังบ้านนะคะ
อันนี้ก็คือบริเวณบ้านแม่ย่าเนาะ แบบกว้างใหญ่มากๆ อันนั้นก็คือ garage อีกที่หนึ่งนะคะ โอ้ใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่เดินเข้ามาในบ้านนะคะ ก็คือคนนั้นที่เขาอยู่กับบ้านแม่ย่า Tukta เนาะ เขาก็จะเดินเข้ามาทางนี้นะคะ เขาไม่ได้เดินเข้าทางหน้าบ้านเนาะ นะคะ อันนั้นก็คือ garage เปิดมาหลังบ้านได้นะคะ โอ้ยเบิ่งต้นไม้ ดอกไม้สิตายแล้วเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือที่จะเดินเข้าไปข้างในเนาะ อันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ คุชชี่ใช่ไหมคะ เป็นที่แบบว่าสระ แบบว่าเป็นน้ำร้อนเนาะ เนี่ยค่ะ อู้เข้าไปเล่นได้นะคะเนี่ย แต่ไม่ได้ชุดว่ายน้ำมาเนาะ เนี่ยค่ะ อากาศหนาวเราก็เข้าไปเล่นได้เนาะ ของพี่สาวแฟน Tukta นะคะ แต่บ้านหลังนี้เขายกให้แม่แฟน Tukta ย้ายมาอยู่เพิ่งจะย้ายมาได้เดือนหนึ่งเนาะ ส่วนพี่สาวแฟน Tukta ก็ย้ายไปอยู่อีกหลังหนึ่งนะคะ เข้าไปข้างในนั้นก็เป็นสถานที่ที่ให้เขาเช่านะคะ มีอีก2ห้องนะคะ
ลักษณะของบ้านหลังนี้นะคะก็คือบ้านชั้นเดียว 5 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 2 ห้องนั่งเล่น แล้วก็ห้องหรือว่าลานจอดรถอีกห้องหนึ่งนะคะ และนี่ก็คือฮอลเวย์ทางเดินไปห้องที่ Tukta พัก แล้วก็ไปห้องน้ำไปห้องแม่ย่า แล้วก็ไปห้องที่แฟน Tukta นอนอยู่นะคะ
นี่ก็คือทางเดินไปห้องแม่ย่าเนาะ ก็อันนี้ก็คือห้องน้ำเนาะ อันนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นที่อาบน้ำเนาะ
เป็นอ่างอาบน้ำนะคะ ก็คือ closet ในห้องน้ำนะคะ นี่ค่ะ เป็นพวก napkin ทิชชู่นะคะ เป็นทิชชู่เป็น นี่ค่ะ ผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูสบู่นะคะ แม่ย่าเรียบร้อยเรียบร้อยค่ะ แม่ย่าคือไอดอลของ Tukta เลยนะคะ
Did you see me?
แม่ย่าคือสะอาดเรียบร้อย เนียบ
Did you see me?
ซึ่งแตกต่างกับลูกสะใภ้มากๆเลยนะคะ ทุกอย่างจะเอาประสิทธิ์ตรงกันข้ามกับลูกสะใภ้ <laughs> ไม่ว่าความเฉลียวฉลาดเหมือนกันค่ะ คือบริเวณห้องน้ำตัวตรงนี้นะคะ ก็จะเปิดทะลุไปอีกห้องหนึ่งได้นะคะ นะคะ ก็คือจะทะลุไป นะคะห้องแล้วก็อีกห้องหนึ่งเนาะ ห้องที่เขาเช่าอยู่ห้องหนึ่งแล้วก็เป็นออฟฟิศเขานะคะ แล้วก็นี่ก็ทะลุออกไปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว Tukta จะพา ดูอีกห้องหนึ่งเนาะ อันนี้ และนี่ก็คือห้องที่ Tukta กับลูกๆนอนค้างคืนหรือว่านอนพักอยู่บ้านแม่ย่านั่นเองนะคะ ห้องก็สวยน่ารักมากๆค่ะ ห้องใหญ่กว่าห้องนอนลูก Tukta อยู่ที่บ้าน Tukta อีกนะคะเนี่ย ก็นี่ก็อีกห้องคุณสามีที่คุณสามีนอนเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ห้องนี้ยังไม่เรียบร้อยนะคะ เป็นห้องที่คุณแม่ย่าใช้เป็นแบบว่าห้องเย็บผ้านะคะ เนี่ยคุณย่าจะเย็บ quilt like this เนาะ นะคะ ส่วนห้องนี้แม่ย่าจัดตกแต่งยังไม่เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ได้1 เดือนเองค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเก่าพี่สาวของแฟน Tukta นะคะ เขายกให้แม่แฟน Tukta อยู่ค่ะ ส่วนอันนั้นก็คือห้องแม่ย่านะคะ และนี่ก็เป็นห้องนอนแม่ย่านะคะ ส่วนห้องนอนแม่ย่าก็มี closet เป็นกระจก แล้วมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ
When was the big one in Galveston?
อันนี้ก็เป็น closet นะคะ
That was like 72.
ที่ใส่ของและนี่ก็คือตู้เสื้อผ้าอีกตู้หนึ่งที่อยู่หน้าห้องที่ Tukta พักหรือว่านอนอยู่นั่นเองค่ะ
That's a bowl of apples. Oh, well, they're smart.
That's a good question.
You don't know yet?
Nope.
You haven't gotten.
Well, I've gotten accepted to a few schools, but the school that I
Alright, thank you so much. จะพากันลงในhot tub นะคะ อะไรลูก ใส่ชุดว่ายน้ำไม่ยากนะคะเนี่ย โอเคค่ะ ก็พากันลงเล่นน้ำนะคะ เชื่อนะ ลูกชายกลัวขึ้นไปแล้วนะคะ
Thank you for watching ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะคะ
ขำลูกชายกลัว